น้อย เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ฮึ อ้า เอ้ย คายวิญญาณบางส่วนที่เจ้ากลืนเข้าไปออกมาซะ เอ้ย เฮ้ยข้าไม่รู้เลยว่าชายคนนี้ฝึกวิชาแบบไหนกันแน่ ถ้าข้าสามารถจัดการพลังของเขาได้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ เฮ้ย แกนวิญญาณที่ข้าเพื่อสารเสร็จเมื่อกี้กลับใจแตกออกเป็นเสียงแล้ว ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าจิตสำนึกของหวังหลินจะมีพลังที่ทรงพลังถึงเพียงนี้ ถึงอย่างไรเขาเป็นผู้กินวิญญาณ ถึงความคิดตอนนี้ของเขาจะเปลี่ยนไปก็เถอะ แต่ว่าขอแค่เขายังมีความสามารถในการกลืนวิญญาณอยู่ ก็ถือว่าไม่มีปัญหา เอ๊ะ เทคนิคชินโตของวิหารเทพเจ้าสงครามนี่มัน แต่จากความทรงจำของม่าเหลียง เทคนิคของวิหารเทพเจ้าสงครามไม่ได้มีความสามารถเช่นนี้นี่นา หรือว่ามันจะเป็นวรยุทธ์ลับ หากว่ามีวรยุทธ์ดังกล่าวอยู่จริง จะต้องเป็นที่จับตามองของประเทศของตน และอาจจะไปติดตาประเทศของผู้บ่มเพาะระดับสี่หรือห้าเลย แต่ทำไมพวกเขาถึงถูกทิ้งไว้ตามลำพังแบบนี้ล่ะ แต่จากความทรงจำของม่าเหลียง วิหารเทพเจ้าสงครามไม่เคยได้รับความสนใจจากประเทศระดับสูงเลย นี่มันถือว่าทำให้ข้าเกิดความสงสัยเลยล่ะ เทคนิคชินโตของม่าเหลียงน่ะเป็นของปลอมแน่นอน สิ่งที่ข้าต้องการจริงๆนะคือเทคนิคชินโตที่เก่าแก่ที่สุด แต่เป้าหมายหนึ่งเดียวของข้าในตอนนี้ ข้าจะต้องได้เคล็ดวิชาชินโตนี่มาให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำคือการรับประกันความสำเร็จในการบ่มเพาะขั้นต่อไป ข้าจะต้องเตรียมการให้พร้อมเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดใดๆ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวรยุทธ์ที่ยังไม่เสถียรก็เถอะ และข้าต้องหาหนทางเพื่อการเพิ่มโอกาสสำเร็จ บริเวณรอบข้างปลอดภัย ดูเหมือนข้าจะสามารถหลบหนีคำสั่งฆ่าร้อยวันได้แล้วสินะ จากนั้นเทียนจูจึงตัดสินใจที่มุ่งหน้าไปเพื่อรับวรยุทธ์แห่งสวรรค์ เอ๊ะ ข้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ฮึโผล่หัวออกมาแต่สักทีนะ ชายชราผู้นี้รอคอยเจ้ามาอย่างยาวนาน หนีเข้าไปสิ ข้าอยากจะรู้จริงๆ ว่าเจ้าจะหนีไปได้ไกลแค่ไหน ไกลออกไปสิบลี้ ไกลออกไปร้อยลี้ ไกลออกไปห้าร้อยลี้ ไกลออกไปพันลี้ ไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหน เร็วเพียงใด เทียนจูก็ไม่สามารถหนีชายผู้นั้นได้ เสียงของชายผู้นั้นยังคงอยู่ในหัวของเขา นี่ข้าจะต้องหนีไปถึงไหนกัน ชิข้าหนีต่อไปไม่ได้แล้ว มาดูกันสิว่าเทคนิคการหนีของเจ้ากับของวิเศษของข้าอะไรมันจะเร็วกว่ากัน รีบหนีเข้าสิอย่าให้ข้าตามทัน ชิเจ้านี้ทำให้ข้าลำบากจริงๆ ไม่ว่าเจ้าจะใช้เทคนิคใดๆ ก็ไม่สามารถหนีพ้นเงื้อมือของชายชราผู้นี้ได้หรอก <laughs> เฮ้ย อะไรอีกล่ะ นี่มัน ใช้ค่ายกลรอบภูเขางั้นหรือ ฮึพลังนี้แปลกมาก แม้ข้าจะฝึกร่างกายมาแล้วก็เถอะ แต่มันก็ยังได้รับผลกระทบอยู่ดี ฮึมันจะต้องถูกข้าทำลายในวันนี้ เจ้าควรยอมแพ้แล้วนะเด็กน้อย สิ่งนี้ไม่สามารถขัดขวางข้าได้หรอก โชคดีที่นี่มีค่ายกลปกป้องภูเขา ในตอนนี้ข้ายังสามารถรักษาความสามารถของแผ่นหยกได้อยู่ มิเช่นนั้นข้าไม่สามารถหนีได้ในวันนี้แน่ เฮ้ เฮ้